สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ
จัดตกแม่ง
ให้ตายเหลือ
ผมEX FF นะครับวันนี้พี่สุ่มเจอไอตัวนี้นะมันเล่นแปลกๆนะแม่งยิงหัวทุก
จริงไอ้เหี้ยโคตรเวอร์ จริงว่าจริง
ไปด้วยนะ
ยิงหัวตาละ
เฮ้ย
บอกว่า
สามหัวทุกตาทุกคนพี่
เวอร์จังวะ
เมื่อกี้อยู่
ก็เลย
เอ๊ะ
ส่งคำขอเข้าร่วมทีมเข้าไปนะ
โคตรอะไรวะ
กดเลยพี่
ใช่เขายิงคมมากพี่
สุดๆไอ้เหี้ยเกิน
สงสัยจัดเลยว่าเขาเล่นโปรหรือ
โคตรเวอร์
แม่งมาครบ
ว่า
โคตรก๊อต
ตี้เลยตะเกีย
แล้วเขาคมนะ
ในวันนั้นก๊อต
น่าจะไม่ใช่โปรน่าจะเป็น
โคตรเวอร์
ไฟดูดหัวแต่ว่าแม่งคมจริงทุกคนพี่ก็เลยส่งคำขอเข้าร่วมทีม
ตา แบกหน่อยละกัน
พี่ต้องแบกผมมากกว่าเนี่ย
เข้ามาเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะ พี่สงสัยจัดเลยทุกคนว่าช่วยบอกพี่หน่อยนะว่ามันเล่นโปรหรือเล่น
หมายถึงไปอะ ขี้เกียจ
ไฟล์อ่ะมัน
ผมเห็นพี่ก็เริ่มไม่กวน
คมจริงไหมว่าคมคมสุดๆอ่ะปืนรัวนะทุกคนเล่นปืนลูดนะ
โอ้ยเหี้ย
ไปต่อระวัง
โอ้ยเหี้ย
โอเคครับทุกคนดูจังหวะนี้นะยิงกันไปเรื่อยๆนะ
เหี้ย
พี่ยิงพยายามยืนอยู่ข้างหลังเขานะพี่
เกิน
ปุ่มเลย
พยายามจะมาสอดแนมดูเขานะแต่พี่จะไม่ฆ่าตัวตายไปดูนะเดี๋ยวมันจะดูแปลกๆนะ
ไอ้เหี้ยอย่างเวอร์
นี่ก็น็อกไปหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยดูนะแม่งสามหัวติดเลยค่อยดู
เวอร์เวอร์เวอร์
เวอร์จัด
นี่หนึ่ง ก็ดูพอเข้าไปด้านในอ่ะเดี๋ยวพี่จะยิงลัดไปหนึ่งตัวนะพี่ยิงลัดไปหนึ่งตัว
เงียบ
ใช่เนี่ยเลยตัวข้างนอกพี่ยิงอย่างเยอะอ่ะไม่โดนค่อยดูเขายิงเม็ดเดียวอ่ะ
เนี่ย สุด โอ้โห
เวอร์จริงเวอร์จริงค่อยดูนะเห็นไหมสามหัวขึ้นยิงหัว
ไอ้ตัว
เวอร์โคตรเวอร์
สามหัวเลย โคตรเวอร์พี่บอกเลยโคตรเวอร์อ่ะ
ไม่ตึงไม่ตึงนี่หว่าแบกไม่ตึง
เดี๋ยวเราไปดูตาที่สองเลยทุกคน โอเคครับนี่เราก็มาอยู่ตาที่สองนะไอ500อ่ะมันก็เวอร์นั่นแหละแต่ว่ามันก็ทำได้อยู่นะยิงสามหัวติดอ่ะ
แม่งโคตรตึงไอ้เหี้ย ใช่แล้ว
แต่มาดูเวลาปืนลูดนะทุกคน
งานแนวแม่งก็ได้
เดี๋ยวมาดูปืนลูดพี่บอยสุดๆอ่ะเชี่ยปืนลูดอย่างเวอร์อ่ะของจริงเลยปืนลูดอ่ะ
ดาวฟรีครับ
เยอะแค่
นี่เขาก็ down ไปนะไม่รู้โดนอะไรไปนะน่าจะโดนระเบิดนะ
เดียวเวีย
ดูนะยิงโดนยิงหัวนะเขานี่พี่ก็จะ
ไปไม่ได้
เนี่ยตึง
ยิงแบบโง่ๆนะ
โคตรตึง
พี่เล่นโง่ <laughs> บอกตรงเลย
หลัง
แล้วพี่ก็ตายนะตานี่อ่ะทุกคนตานี่ ไม่มีอะไรมากขอตายแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูตาที่สามเลยทุกคน
เราไปตั้งตัวที่วิ่งยิงให้หน่อยด้วย
โอเคทุกคนนี่ก็อยู่ที่ตาที่สามแล้วเป็นตาหอนาฬิกาเอ้ยหอนาฬิกานะเออไอแฉะพูดใต้
มี มีปืนยาวแล้ว
โนนน็อกไปหนึ่งแล้วนะทุกคนคอยดูนะไม่มีคำว่ายิงตัวพี่บอกแค่นี้แหละ หัวทุกเม็ดอ่ะปืนลูดอ่ะ
โอ้โห
ไม่รู้ไฟเลยนะดูหัวอีกแล้วโคตรคมอ่ะ
ดาวหนึ่งพี่
ไอยิงหัวเดียวไม่เวอร์อะไรหรอกแต่ตัวสุดท้ายคอยดูนะทุกคน พี่แม่งข้องใจอ่ะไม่รู้ว่าเขาคมหรืออะไรนะถ้าคมแม่งก็อย่างเวอร์อ่ะทุกคนแม่ง
เอาตัวนี้น้องพอ เอา
เข้าแคนพีเอสได้เลยอะถ้ายิงขนาดนี้อ่ะพี่ว่า
ไปชวนทำเกี้ยอะไรทั้งหน้าวะ
แม่งอย่างเวอร์อ่ะคอยดูนะยิงหัวอย่างเดียวเลยแม่งมันไม่มีคำว่ายิงตัวเลยนะ
ช่วยด้วย
สังหารน่าจะไม่มีเลยนะ damage สังหารเพราะแต่ตัวสุดท้ายนี่ค่อยดูนะ
ไอพี่ต่อมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน
เชี่ยโคตรเวอร์เวอร์เวอร์จริงๆเลยพี่บอกแค่นี้เลยเวอร์โคตรเวอร์อ่ะไอ้ตานี่เขาเก็บสามหัวนะ
บนบ้านบนนู่นน่ะชั้นสองชั้นสอง
เห็นแล้ว
เวอร์จริงไอ้เชี่ยโปหรือเวอร์โปหรือโหดเอ้ยเชี่ยพูดผิด
ถือเลยว่า
โปหรือโหดกันแน่วะคอยดูนะ
เฮ้ยเข้าหัวแตกดาวดาวดาวแล้วพี่ดาวแล้ว
พี่ขึ้นไปชาร์จเขานะ
ไอ้บนบ้านเราพ่อ
พี่ก็สู้ไม่ได้หรอกพี่ขึ้นไปบนนี่อ่ะ
มันยังวิ่งอยู่เลย
เมื่อกี้ดาวแล้วเพื่อนยิงดาวไปแล้ว
พี่โง่ไงเล่นไม่ค่อยตึง ดูนะเขาเปิดพี่นะไอ้ตัวนี้ก็พี่ว่าตึงอยู่นะดูนะ ดู step เขานะเขาก็ตึงอยู่นะพี่ยิงไม่โดนสักเม็ดเลยพี่ตายแล้วดูนะวิเดียวขอบอกแค่นี้แหละวิเดียวเห็นไหม
ยังไม่ดาวเหรอ เมื่อกี้เพื่อน
เชี่ยหัวเฉยเลยเกินได้ไหม
หัวไปแล้วน่ะ
คิดดูทุกคน
สวย
เนี่ยนี่นะใช่เนี่ย
โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะพระเจ้าคมเกินไอ้เชี่ยจะว่าเริ่มตีแบบนี้ก็ดีไปเลยดาวบวกอะแต่ มันไม่ใช่อ่ะ เหมือนมันจะปิดนะตัวสุดท้ายอ่ะพี่เปิดไมค์พูดไปนิดนึงเพื่อเฮ้ยแปลกๆเพื่อแปลกๆก็โป๊ไม่รู้พี่ก็จำไม่ได้นะแต่มันไม่ได้ยินนะ
คนบ้าเลย ทำได้วะพี่
เพราะว่าพี่อัดมาพี่ไม่ได้อัดแบบเปิดไมค์นะ
ไม่ใช่มนุษย์ เอเลี่ยน
ทุกคนก็ดูนะ ตาสุดท้ายนี่เวอร์จริงแม่งมันเอาปืนนั่นน่ะไอ้ปืนเหี้ยอะไรไม่รู้อะที่เข้ามาใหม่อะพี่ไม่รู้จักนะแม่ง scope ยิงหัวไปเม็ดเดียวเข้าหัวเลย
ที่จริงหนูคิดว่าหนู จะยิงแม่งเดินไม่ได้นั่นน่ะ
scope ยิงเข้าหัวเลยนัดเดียวพี่มาตายวงนะ
เต่าอย่างนี้
แปลกๆมันน่าจะรู้ตัวเลยนะ
ยิงกันได้แล้ว
เดี๋ยวพอตัวสุดท้ายแม่งมันน่าจะปิดนะพี่ว่าแม่งตัวทุกเม็ดเลยอะ
ว้ายพี่ต่อมือตกมาก
คอยดูเดี๋ยวคอยดูนะแปลกๆพี่บอยโคตรคมใหม่เหี้ย
พี่ต่อจะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่ง
แล้วคอยดูนะยิงอย่างแปลกเลย
โคตรเจ็บอะ
กดไลน์ไปก่อนแปลกจริงคอยดูนะยิงวัวอีกแล้วดูแม่งวัวไปอีกแล้วยิงวัวอย่างเดียวเลย เกินอ่ะ
ช่วยด้วย
เชี่ยโคตรตึงอ่ะ
พี่ต่อช่วยได้ช่วยได้
ไฮไลท์ save เลยบอกเลยช็อตนี่ไฮไลท์ save
หนูอยู่ด้านบน
ไปดูนะ เห็นไหมเชี่ยบาวัน สเต็ปบาวันเลยสเต็ป scope ยิงหัวเชี่ยแต่เขาไม่ได้โป้นะไอ้นี่มันโป้คอยดูนะนี่มันน่าจะปิดละเห็นไหมไอ้เหี้ยไม่ได้ตึงพอปิดอ่ะ
รู้ไหม
ดูมันโคตรเวอร์ทุกคนยิงได้หัวเลยเชี่ย ไม่มีสังหารตัวเดียวคิดดูตาเนี่ยสังหารตัวเดียว คนก็คิดดูเอง เวอร์ขนาดไหนอะครับ